ประธานศาลฎีกาเดินทางไปร่วมประชุมสภาประธานศาลสูงสุดอาเซียนครั้งที่ สิบสอง ในสิงคโปร์ที่เป็นเหตุการณ์สำคัญสำหรับประเทศไทย และภูมิภาคอาเซียนการเข้าร่วมกันและร่วมมือของศาลยุติธรรม ในภูมิภาคนี้มีความสำคัญอย่างมาก ต่อการพัฒนาและส่งเสริมความเข้มแข็งของกฎหมาย ในภูมิภาคจึงเป็นที่น่าสนใจและต้องการการติดตามข่าวสารอย่างต่อเนื่อง ในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ศาลฎีกาสาธารณรัฐสิงคโปร์ประธานศาลฎีกาประธานศาลอุทธรณ์และผู้พิพากษาศาลฎีกาช่วยทำงานชั่วคราวร่วมกันเข้าร่วมประชุมสภาประธานศาลสูงสุดอาเซียน ซึ่งมีประธานศาลสูงสุดของประเทศสมาชิก ในภูมิภาคอาเซียน สิบ ประเทศร่วมสังเกตการประธานศาลฎีกากล่าวถ้อยแถลงขอบคุณและเน้นย้ำความร่วมมือระหว่างศาลยุติธรรมไทยกับศาลในภูมิภาคอาเซียน ซึ่งจะเป็นประโยชน์สูงสุดต่อประเทศไทยและประชาชน คณะทำงานของสภาประธานศาลสูงสุดอาเซียน แปด คณะได้รายงานข้อมูล กิจกรรม และแผนการดำเนินการของคณะตลอดปีที่ผ่านมา ได้รับความเห็นชอบจากประชุมทั้งนี้ประธานศาลฎีกาได้ร่วมลงนามในปฏิญญาสิงคโปร์เพื่อแสดงเจตจำนงในการส่งเสริมความร่วมมือระหว่างศาลยุติธรรมของประเทศสมาชิก ในภูมิภาคอาเซียน สำหรับรอบปีที่ผ่านมาศาลยุติธรรมไทย ได้เป็นเจ้าภาพจัดการประชุมสัปดาห์ของสภาประธานศาลสูงสุดอาเซียน CACJ Working Week สองพันยี่สิบห้า ซึ่งเป็นครั้งแรกที่จัดขึ้นในประเทศไทย วัตถุประสงค์ของการประชุมคือการสร้างเครือข่าย และร่วมกันเพื่อพัฒนากฎหมาย ในภูมิภาคอาเซียน โดยมีการหารือและเติบโตมาตลอดเวลา นายพงษ์เดชวานิชกิติกูล ผู้พิพากษาศาลฎีกาช่วยทำงานชั่วคราว ได้แถลงผลการดำเนินงานของคณะทำงาน โดยมีความสำเร็จในการเริ่มความร่วมมือทางการศาลระหว่างภูมิภาคอาเซียน และประเทศจีน ญี่ปุ่น และเกาหลีใต้ ซึ่งคณะทำงานได้เตรียมการขยายความร่วมมือต่อเนื่องไปยังศาลสูงประเทศออสเตรเลียในอนาคต เมื่อวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประธานศาลฎีกา ในฐานะประธานคณะกรรมการแห่งชาติ สมาคมกฎหมายอาเซียน พร้อมกับเลขาธิการศาลยุติธรรม รองประธานศาลฎีกาและผู้แทนจากศาลยุติธรรม และศาลปกครองเข้าร่วมการประชุมคณะกรรมการบริหารและคณะกรรมาธิการถาวรของสมาคมกฎหมายอาเซียน ซึ่งจัดโดยสมาคมกฎหมายอาเซียนประจำสาธารณรัฐสิงคโปร์ ในการประชุมนี้ประธานศาลฎีกาได้กล่าวปราศัยแสดงความชื่นชม ต่อประธานคณะกรรมการบริหารแห่งสิงคโปร์และต้อนรับผู้สังเกตการณ์จากประเทศติมอร์เลสเตที่เข้าร่วมประชุมในฐานะผู้สังเกตการณ์หลังจากเข้ามาเป็นสมาชิกประชาคมอาเซียน การประชุมนี้ได้ทบทวนผลการดำเนินงานของสมาคมกฎหมายอาเซียน ในช่วงที่ผ่านมาและกำหนดทิศทางการพัฒนาต่อไปเพื่อให้กฎหมายของประเทศ ในภูมิภาคอาเซียน และบุคลากรด้านกฎหมายเท่าทันต่อการเปลี่ยนแปลงของสังคมโลก โดยมีการพัฒนาวิชาชีพกฎหมายให้มีความเข้มแข็ง และได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง